ลูกสาวคนสวยอีกตัวหนึ่ง น้ำพลอยกับน้ำฝน ส่วนน้ำฝนน่ะ แกเคลอะโคลนอยู่ค่ะ เดี๋ยวจะถ่ายให้เบิ่งมื้อหน้าเนาะ ให้ทำเนื้อทำตัวลาวก่อน เพราะว่าน้ำฝนเพิ่งสนสะพายค่ะ บ่ได้สนมาพร้อม เพราะว่าลาวฟึดฟัดเนาะ ตอนได้มาค่ะ พี่ฮ้อยนุลาวคุมสนสะพายให้ เฮ็ดให้ดังลาวน่ะได้รับบาดแผลบาดเจ็บค่ะ ดังฉีกมานิดนึงค่ะ ลาวก็เลยเป็นควายแคระ บ่ค่อยอยากให้จับ พอมาสนสะพายอยู่ที่คอกค่ะ ลาวก็เลยย้านคนไปเลยค่ะ จับบ่ทันได้ได้จ้า เดี๋ยวคันจับได้จั่งใดอิ๋วก็จะเอามาอัปเดตให้เบิ่งค่ะว่า พี่น้ำพลอยกับน้องน้ำฝนที่มาพร้อมกันนี่ให้เบิ่งใส่กันค่ะ ระหว่างควายไทยกับสายต่างสายพัฒนาเนี่ย ตัวใดมันสิไปหลายกว่ากัน นี่ค่ะ อิ๋วมักอัตลักษณ์ของลาว เอิกบักพร้าว ขา ผิวดีจ้ะ เป็นควายผิวเกลี้ยง ตัวนี้ก็พ่อพันธุ์คุ้มฝูงเฮาจ้ะ เก้าปานเพชร โอ้ย สาวร่างยักษ์ งามตา งามตาก็โพดพอดอก ควายมูร่าห์ ควายสายต่างเขาสิมักเล่นขี้ตมเกือกโคลนเด้อค่ะพี่น้อง ตีบวก เยี่ยวใส่บวก ตีบวกนอน ค่อนข้างที่จะสกปรกแด่ ลาวบ่มีความรักความสะอาดเลยจ้ะ แต่ว่าจั่งใดก็ซ่างฮักคือเก่า <laughs> เลี้ยงแล้วจ้ะ ตักขี้บ่แล้วค่ะเนี่ย เมื่อยค่ะ เดี๋ยวเอาไว้จัดการช่วงบ่ายเนาะ ประมาณนี้แหละค่ะ บรรยากาศในโรงเรือน การจัดการในโรงเรือนค่ะ กะเก็บกวาดขี้แล้วก็ขยะ พวกฟางอิหยังง่ายกว่าเก่าค่ะ รถก็สามารถเข้าได้ค่ะ เพราะว่าอยู่นี่ใช้รถไถน้อยค่ะ สำหรับแก่ขนหญ้าสดค่ะ เราก็จะเปิดประตูเข้ามาทางพุ้นจ้ะ เรายังบ่ทันได้เฮ็ดประตูเนาะ จักหน่อยนี่อิ๋วสิได้เฮ็ดประตูปิดเปิดค่ะ จะใช้เป็นไม้นี่แหละค่ะ แล้วก็ตีไม้ไผ่ไว้ เพราะว่าหยัง เวลาเรากางมุ้งค่ะ ควายเด็กน้อยเขาจะไปเหยียบอันผ้าเยอขาดเบิดค่ะ เฮ็ดให้เกิดการสูญเสียค่ะ ก็เลยสิทำการทำประตูเปิดปิดไว้ค่ะ แบบนี้เขาก็ลอดออกบ่เป็นค่ะ สำหรับมื้อนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะ มื้อหน้ามาอัปเดตให้พี่น้องชมเรื่อยๆค่ะ ผู้ใดอยากเห็นอิหยังหม่องใดอยากให้อิ๋วเว้าไปทางใดก็คอมเมนต์เข้ามาเด้อค่ะ ว่าอยากดูแม่ใด ลูกตัวใดเป็นพิเศษ เดี๋ยวจะเอาไปบรรยายให้ฟังค่ะ มื้อนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ค่ะ สวัสดีจ้า